เอาหลายๆคนคงเคยเหมือนลุงช่างนะครับ เวลาเราจะไปเที่ยวหรือเราไปสถานที่ที่เราไปพักผ่อนโรงแรมรีสอร์ทต่างๆ สิ่งหนึ่งที่เราต้องมองหาแน่นอนนะครับคือรูปสระว่ายน้ำถูกไหมครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราให้ความสนใจใช่ไหมแล้วความสวยไม่สวยของแต่ละที่เนี่ยส่วนใหญ่เราก็ตัดสินกันที่ตรงนี้แหละส่วนหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวลุงช่างจะพาพวกเราไปดูว่าไอ้สระว่ายน้ำสวยๆเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวตามลุงช่างมาดูกันครับ ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ สมัยก่อนโอ้โหสมัยก่อนเก่ามากแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนการจะมีสระว่ายน้ำในบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่โตพอสมควร เป็นเรื่องยุ่งยากราคาแพงพอสมควรนะครับหรือจะไปหาที่ว่ายน้ำที่โอเคที่ข้างนอกเนี่ยก็ไม่ง่ายต้องไปสโมสรไปโรงแรมใหญ่ๆ แต่ปัจจุบันอย่างที่เราทราบนะครับ ไปที่ไหนต้องมีสระว่ายน้ำอันนี้เป็นจุดขายเลย แม้กระทั่ง บ้านนะครับหรือแม้กระทั่งบ้านโครงการที่ทำขึ้นมา หรือบ้านที่เราอยู่อาศัยทำแต่ละบุคคลที่ทำขึ้นมาเนี่ยหรือแม้กระทั่งขายเนี่ย ก็มักจะมีสระว่ายน้ำเข้ามาแล้วนะครับเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวเลย ซึ่งมันเหมาะกับสถานการณ์แบบนี้มากนะครับในการที่เราต้องการจะต้อง safe zone ขึ้นมาสระว่ายน้ำในบ้านก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์อย่างหนึ่งแต่การจะมีสระนะครับแบบไหนแล้วเราต้องรู้ก่อนว่าสระเนี่ยมันทำมาจากอะไร มีองค์ประกอบอะไรนะครับแล้วจะทำให้มันสวยเนี่ย มันจะต้องทำวิธีไหนนะครับลุงช่างมีคำตอบให้ ต้องรู้ก่อนนะครับว่าโครงสร้างของสระว่ายน้ำเนี่ยที่จะทำเป็นตัวสระขึ้นมาเนี่ยมันทำมาจากอะไรได้บ้าง แล้วมีข้อดีข้อเสียยังไง แบ่งเป็น 3 ตัวเลยครับง่ายๆในตลาดตอนนี้นะครับสระแรกเรารู้จักแล้วสระคอนกรีตนะครับอันที่ 2 เดี๋ยวนี้มีสระไฟเบอร์กลาสนะครับ แล้วก็มีสระผ้าใบนะครับก็กลุ่มหลักๆก็จะมี 3 กลุ่มนี้ ลุงช่างสรุปมาให้ง่าย ๆ ว่าข้อดีข้อเสียเป็นไง เอาสระคอนกรีตก่อนแน่นอนแข็งแรงทนทาน อายุการใช้งานนานนะครับทำได้ทุกขนาด free form เลยจะเอาใหญ่เป็นทะเลสาบก็ทำได้นะครับรูปร่างอิสระยังไงก็ได้นะครับแต่แน่นอนครับราคาแพงก่อสร้างนาน แต่ข้อดีข้อหนึ่งก็คือสามารถจะตกแต่งได้ตามที่อยากได้เลย อันที่2สระไฟเบอร์กลาสอันนี้แน่นอนก็ย่อมลงมาหน่อย ก็อาจจะเหมาะกับเล็กๆ อะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้เน้นเรื่องความคงทนยาวนานอะไรมาก แข็งแรงพอไหมพอครับ แต่ไม่ทนนะครับ แต่ก็เป็นปีละขึ้นอยู่การใช้งานเรานะครับ หลายปีละขนาดก็ต้องเล็กลงมาเพราะต้องมีการขนส่งมาจากโรงงาน คงไม่สามารถจะขนาดใหญ่เท่าสระคอนกรีตได้นะครับ รูปร่างก็แล้วแต่สั่งผลิตแน่นอนราคาถูกกว่าสระคอนกรีตติดตั้งเร็ว แต่ตกแต่งไม่ได้นะสระไฟเบอร์มาก็เป็นสีไฟเบอร์มาเลยนะครับ จะมาปูกระเบื้องอะไรไม่ได้ อันนี้คือข้อด้อยเลยอันสุดท้ายคือสระผ้าใบย่อมที่สุดและเบาที่สุดและราคาก็เบาที่สุดและแน่นอนมันก็ไม่แข็งแรงนะครับ ถ้ามีอะไรไปกรีดหรืออะไรนิดเดียวขาดก็จบเลย ขนาดเล็กลง ราคาถูกลง รูปร่างก็เลือกไม่ค่อยได้ มันจะต้องเป็นคณิตศาสตร์ละครับ สี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับ ราคาถูกที่สุดติดตั้งเร็วที่สุดนะครับ แน่นอนตกแต่งไม่ได้ก็เอาเสิร์ฟได้แค่ว่าเอาละได้เล่นน้ำนะครับ ส่วนที่ 2 ที่ต้องรู้นะครับก็คือระบบการกรองกับระบบฆ่าเชื้อในสระนะครับสระว่ายน้ำไม่ใช่สระบัว ไม่ใช่สระปลา ต้องมีระบบการกรองและระบบการฆ่าเชื้อนะครับ เอาระบบกรองก่อน ระบบกรองเนี่ยก็แบ่งเป็น 2 ระบบใหญ่ๆนะครับ ก็คือระบบน้ำล้นหรือ overflow อันนี้เป็นระบบดั้งเดิมเป็นระบบขนาดใหญ่ อันที่ 2 ก็ย่อมลงมาหน่อยสำหรับสระเล็กๆนะก็คือระบบที่เป็น skimmer ดูดกรองแล้วก็พ่นเลย เป็นเครื่องเป็นจุดๆ ดูดกรองพ่นออกไปนะครับส่วนระบบฆ่าเชื้อนะครับก็มี 2 ระบบใหญ่ๆ ก็คือระบบที่ใช้คลอรีนเป็นหลักกับระบบเกลือ ซึ่งหลังๆ เราก็รู้อยู่แล้วว่าระบบเกลือก็น่าจะเข้ามาทดแทนระบบคลอรีน แต่สระจะสวย เพราะลุงช่างเกริ่นไว้ว่าที่สระมันจะสวยเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบไง ไปสังเกตดูได้เลยนะครับ เวลาเราไปหรือเรา search รูปแต่ละที่สระว่ายน้ำ search รูปลงไปครับ มันจะสวยอยู่ที่กลุ่มเดียว <laughs> คือสระว่ายน้ำคอนกรีตที่ปูด้วยกระเบื้องร้อยทั้งร้อยครับ ไป search รูปมาเลยสระที่เราเห็นสวยน้ำใสมองเห็นแล้วรวมทั้งการสะท้อนที่ผิวน้ำไล่สีไล่สันสวยงามเนี่ยเกิดจากกระเบื้องที่ใช้ปูตัวสระว่ายน้ำเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่าสระที่สวยเนี่ยครับเกิดจากกระเบื้องที่ปูสระว่ายน้ำแล้วก็กระเบื้องเนี่ย มันสามารถจะเขาเรียกอะไรอะผสมผสานสร้างรูปแบบ สร้างสลับลายสร้างจินตนาการได้ แล้วพอทำออกมาเนี่ยแต่ละเวลาของสระว่ายน้ำที่กระทบแสงอะมันไม่เหมือนเดิม เคยไปนั่งริมสระว่ายน้ำที่เราเรียกกันว่านั่งโง่ๆอ่ะจริงๆไม่ใช่นั่งโง่ๆนะครับเพราะทุกเวลาที่เรามองไปเนี่ยภาพนั้นจะไม่เหมือนเดิม ลองไปสังเกตดูนะครับความสวยมันจะเปลี่ยนไปตลอดเวลา ทีนี้รู้กันแล้วว่าสิ่งที่ทำให้สระสวยคือกระเบื้อง แล้วกระเบื้องอะไรล่ะ ที่เหมาะกับการทำสระว่ายน้ำกระเบื้องที่เราเห็นส่วนใหญ่ที่ปูสระว่ายน้ำนะครับที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยทำโรงแรมทำอะไรเนี่ย ลุงช่างบอกได้เลยนะครับ อันดับหนึ่งคือกระเบื้องศิลาดลหรือกระเบื้องเคอร่าที่เราชอบเรียกกันนี่แหละครับกระเบื้องศิลาดลนะครับเป็นกระเบื้อง handmade แบบดั้งเดิม มีหลักแนวคิดของการผสมผสานระหว่างธรรมชาติและศิลปะ จนเกิดเป็นความแตกต่างที่ลงตัวภายใต้แบรนด์เคอราดลแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเรียกกันติดปากว่ากระเบื้องเคอร่านะครับด้วยองค์ความรู้และประสบการณ์อันยาวนานในตลาดวัสดุก่อสร้างมานานกว่า 17 ปีเนี่ยเล็งเห็นว่าสามารถนำเทคนิคการผลิตและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทันสมัยมาใช้ในการพัฒนากระบวนการผลิตกระเบื้องศิลาดลได้นะครับให้มีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างมีคุณภาพสูง โดยยังคงความเป็น handmade แบบดั้งเดิมไว้ จนปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่ากระเบื้องเคอร่าเนี่ยเป็นกระเบื้องสระว่ายน้ำอันดับหนึ่งของไทยเลยทีเดียว และสำหรับกระเบื้องเคอราดลนะครับหรือกระเบื้องเคอร่าที่ลุงช่างอยากจะแนะนำสำหรับคนที่อยากมีสระว่ายน้ำอยากจะมีรีสอร์ทกำลังตัดสินใจอยู่เนี่ย ลองพิจารณานะครับเป็นกระเบื้องเคอร่ารุ่น New เคอราดลเป็นกระเบื้องสมัยใหม่สไตล์ modern นะครับกระเบื้องเนี่ยเผาที่อุณหภูมิสูงกว่า 1,250 องศา แล้วมีเปอร์เซ็นต์การดูดซึมน้ำเนี่ยที่ต่ำอายุการใช้งานนานมากกว่า 10 ปีขึ้นไป ที่สำคัญเนี่ยมีสีสันสวยงามสดใสมีให้เลือกมากกว่า 200 เฉดสี และที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือมันมีมิติการ แตกลานบนผิวเคลือบ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของกระเบื้องดินเผาที่กระเบื้องอื่นๆไม่มี การันตีผลงานการออกแบบตกแต่งนะครับ แล้วมีตัวแทนในประเทศมากกว่า 400 ราย ในต่างประเทศมากกว่า 30 ประเทศทั่วโลก ทั้งในเอเชียตะวันออกกลาง ออสเตรเลียและยุโรป ซึ่งเราสามารถมั่นใจในคุณภาพสินค้าและบริการระดับสากลสำหรับกระเบื้องเคอร่ารุ่นนิวเคอราดนนะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถจะออกแบบวางลายกระเบื้องได้เองเลยนะครับ เป็น customize ได้เลย mix สีจัดลายได้เลยไม่จำกัดเลยนะครับ แล้วก็ผลิตตามออเดอร์โดยไม่มีขั้นต่ำแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีบริการออกแบบให้ฟรีด้วยสำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายหรือคนที่สนใจนะครับอยากจะรู้รายละเอียด หรืออยากจะสอบถาม หรืออยากจะสั่งซื้อเลยนะครับกระเบื้องเคอร่าเนี่ยขายสินค้าผ่านร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเนี่ยครับลุงช่างขึ้นให้ดูในหน้าจอนี้เลยครับหรือถ้าใครยังอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับดูรายละเอียดดูสีสันดูแคตตาล็อกนะครับลุงช่างแนะนำให้เข้าไปที่เว็บไซต์เคอร่าไทยนะครับที่ขึ้นไว้นี่เลย หรือจะ search นะครับโดยใช้คำค้นหาว่ากระเบื้องเคอร่านะครับใน Google เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาเลย หรือจะเข้าไปตามใน Facebook Instagram Twitter Pinterest YouTube ได้ทุกช่องทาง หรือถ้าเอาแบบ direct เลย add ไลน์เข้าไปเลยครับ Line @เคอร่าไทยเซรามิกนะครับตามที่ขึ้นไว้ ตามนี้เลย อย่างที่ลุงช่างให้รายละเอียดไปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยครับการทำสระว่ายน้ำในบ้านเนี่ยดูมันก็จะเหมาะสมต่อการใช้ชีวิตในแบบ New Normal เพราะว่าในแง่ของภาวะที่การดูแลสุขอนามัย ความเป็นส่วนตัว ความสะดวก และที่สำคัญราคาค่าก่อสร้างสระว่ายน้ำที่ถูกลงเนี่ยมันทำให้การดูแลรักษาก็ถูกลงแล้วก็ทำได้ด้วยตัวเองด้วย ดังนั้นสำหรับใครที่อยากจะสร้างบ้านหรือแม้แต่อยากจะทำสระว่ายน้ำเพิ่มนะครับ นอกจากเรื่องความแข็งแรงความปลอดภัย เรายังต้องดูเรื่องความสวยงาม เพราะมันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำมาเติมเต็มความสุขในการใช้ชีวิตในบ้านของเรา และอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงสระว่ายน้ำให้นึกถึงกระเบื้องเคอร่า แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ